สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูนะครับ คนอายุมากอย่าท้อนะครับ อย่าท้อ เนี่ยนะครับผม นี่ผมสร้างเมื่ออายุ72 ปีครับ เนี่ยครับ72 ปีนี่พอเริ่มเป็นปีนี้ครับ เนี่ยอย่าท้อครับอย่าท้อสู้ครับ นี่ครับ เนี่ยสร้างเมื่ออายุ72 ปีครับ นี่ครับ อย่าท้อครับ เกิดมาแล้วสู้ต้องสู้ครับ สู้เลย นี่ครับ นี่ ตัดหญ้าเสร็จทำหญ้าทำโคนให้เตียน นะครับตัดหญ้าก็ตัดไปโคน อย่าท้อครับ คนที่เกิดอายุมากๆแล้วบางคนท้อพออายุ70แล้วท้อแล้วไม่เคยทำไร อย่าท้อครับสู้เลยครับนี่แหละแต่ตัวอย่างผมครับ ผมสู้ครับ ปลูกมาทั้งหมด รุ่นนี้นะครับ300 กว่าต้นครับ รุ่นนี้300 กว่าต้น ปลูกให้คนแปลงคนแปลงคนแปลงให้ลูกคนแปลงคนแปลงนะครับ เราก็ปล่อยกินกับมัน นะครับ อย่าท้อครับอย่าท้อ ไม่ต้องท้อสู้ต่อครับ ถ้าเคยท้อคิดท้ออย่าท้อครับ ผมไม่ท้อเลยครับผมทำทุกวัน ไม่ทำนู่นก็ทำนี่ไม่ต่อหุงก็เลี้ยงผึ้งไปต่อผึ้งไม่ต่อผึ้งก็ ไปทำกูเรียนนะครับ อย่าท้อไม่นานเราก็บาย เพื่อนก็บายก่อนเราเราก็ต้องบายตามหลังครับ ให้ชมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ